การรักษาโรคสมองโดยไม่ต้องผ่าตัดอาจกลายเป็นความเป็นไปได้ในอนาคตใกล้แต่คุณพร้อมรับไหม นักวิจัยจาก MIT พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงการรักษาโรคทางสมองอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องผ่าตัดที่เสี่ยงอันตรายเทคโนโลยีนี้ชื่อว่า Circulatronics ซึ่งรวมระหว่างเทคโนโลยีชิป และระบบชีวภาพเข้าด้วยกันทำให้ชิปสามารถฝังตัวในร่างกายได้ โดยอัตโนมัติแค่ฉีดเข้าแขนแทนการผ่าตัดที่ซับซ้อน แต่ทำไมนี่ถึงเป็นก้าวกระโดดในการรักษาโรคสมอง Circulatronics เน้นการใช้การกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้าแบบจำเพาะจุด ซึ่งใช้ในการรักษาโรคสมองหลายชนิด เช่น ซึมเศร้าอัลไซเมอร์ และเนื้องอกในสมองปกติการรักษาแบบนี้ต้องผ่าตัดฝังอิเล็กโทรดเข้าสมอง ซึ่งมีความเสี่ยงสูง ทั้งการติดเชื้อและค่าใช้จ่ายสูง แต่เทคโนโลยีนี้ทำได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดแค่ฉีดชิปขนาดนาโนเข้าร่างกายชิปจะวิ่งไปยังสมอง และเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ SWED ชิปไร้สายขนาดจิ๋วที่เปลี่ยนแปลงการรักษาเทคโนโลยีนี้ขับเคลื่อนด้วย SWED ชิปขนาดเล็กกว่าฝุ่น สามารถวางบนเซลล์เม็ดเลือด ได้ทำงานเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ไร้แบตเตอรี่แค่ยิงแสงเลเซอร์พิเศษ จากภายนอกชิปจะเปลี่ยนแสงเป็นไฟฟ้า และปล่อยกระแสไฟฟ้ากระตุ้นเซลล์สมองความเจ๋งคือมีความแม่นยำสูงสามารถสั่งงานเซลล์สมองได้ตรงจุดในพื้นที่เล็กนิดเดียวสิ่งที่เทคโนโลยีอื่นทำได้ยาก ชิปเข้าสมองได้อย่างไร อุปสรรคคือกำแพงเลือดสมอง ทีมนักวิจัยแก้ปัญหานี้ โดยใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งเป็นตัวนำทางเซลล์นี้สามารถข้ามกำแพงเลือดสมองและเคลื่อนที่ไปยังจุดอักเสบ โดยอัตโนมัตินักวิจัยผูกชิป SWED กับเซลล์นี้เมื่อฉีดเข้าร่างกายเซลล์จะเดินทางไปฝังตัวยังจุดรักษาในสมองอย่างแม่นยำ ทดสอบสำเร็จในหนูแล้ว ทีมวิจัยทดสอบในหนูโดยสร้างบริเวณอักเสบ ในสมองและฉีดเซลล์ภูมิคุ้มกัน ที่บรรจุชิป SWED เข้าไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อมาชิปเดินทางไปฝังตัวที่สมองที่มีปัญหาได้สำเร็จการกระตุ้นเกิดขึ้นอย่างแม่นยำในพื้นที่เล็กนิดพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของเทคโนโลยีนี้ อนาคตของการรักษาโรคสมองทีมวิจัยมองไปถึงอนาคตที่อัปเกรดชิป SWED ให้ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานของสมองแบบเรียลไทม์และเป้าหมายใหญ่คือการสร้างเซลล์ประสาทอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานร่วมกับเซลล์สมองจริงศักยภาพของเทคโนโลยีนี้ยังขยายไปไกลกว่าสมองอาจใช้ควบคุมเครื่องกระตุ้นหัวใจไร้สายหรือรักษาโรคต่างๆที่อวัยวะอื่น เมื่อไหร่จะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ MIT กำลังผลักดันให้เทคโนโลยีนี้เข้าสู่การทดลองทางคลินิกภายใน สาม ปีและรอการอนุมัติใช้งานเชิงพาณิชย์แม้จะต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนของการเดินทางสู่ยุคใหม่ที่การรักษาโรคสมองจะปลอดภัยและเข้าถึงง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพามีดผ่าตัด คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกการแพทย์ได้อย่างไร ชิปสมองแบบฉีดอาจเป็นกุญแจสู่การรักษาโรคที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อนแต่คุณกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงหรือข้อจำกัดอะไรบ้าง มาร่วมอภิปรายในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ